แล้ว เข้ามาอีกนิด อันนี้ชัดแล้วในขั้นตอนนี้นะ
ครับ
ผีพิษได้เลยนะ
ครับ
พี่ตรงนี้เนาะ
กดตามเดิม
เดินเครื่องแล้ว
ครับทีนี้ก็มองไม่เห็นแล้ว
ไม่ได้นะ
ครับ
โอเค
เดินมา มันก็ไม่ได้เดินอ้อมอะไรนี่นะมันมาข้างๆมันทางนี้เลยอ่ะ
สองคน
คนขับกวนนึงก่อน
นะว่า เปิดทวิตไปตอนนี้นะว่า มาเปิดทวิตมันได้
อ่านมาแล้วนั่นนะ
ดูท่าเดินก็ไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว
ผู้ชาย ผู้ชาย
ผู้ชาย
ดูท่าเดินก็รู้แล้วแหมชี้หันไปถามหันไปถาม
ให้วางบัญชีเลยไหม อ๋อนั้นเป็นถุง
ใส่ถุงมือเรียบร้อยอ่ะ ทำเนียนๆคนบ้านนู้นมันต้องเห็นอ่ะ